การจดทะเบียนสมรสกับคนจีนตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เข้ามาอยู่ในวงการรักทางไกล 大家好สวัสดีค่ะ Laoshi June นะคะ ห่างหายกันไปนานจากการทำคลิปจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ ไปแต่งงานมาค่ะ จะบอกว่าแต่งงานก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่ายังไม่ได้มีพิธีสมรสอะไรเลยเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังไม่ได้เจอกัน จริงๆเราก็แค่ไปจดทะเบียนสมรสกัน ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ค่ะเราก็จะมีพูดถึงเรื่องของการจดทะเบียนสมรสกับคนจีนด้วย แต่เรื่องหลักๆเนี่ยก็จะตามหัวข้อคลิปเลยที่บอกว่าเป็นเรื่องของรักทางไกลค่ะ ใช่ ภาษาจีนเนี่ยเราเรียกว่าอีตี้เลียน ก็คือรักทางไกลนั่นเอง ก็เป็นระยะเวลาสองปีที่ตัวจูนเองเนี่ยไม่ได้เจอกับแฟนเลย ไม่ได้เจอกับนางเลยพูดง่ายๆนะคะ คือเราเนี่ยเพิ่งได้เจอกัน พอเจอกันปุ๊บ ก็มีเรื่องของโควิดเข้ามาแทรกกลางพอดีนะคะ แล้วก็ตัดสินใจกันไม่ทันว่าฝั่งไหนจะไปอยู่ที่ประเทศไหนก่อน ก็เลยเป็นที่มาของการที่เราจะต้องแยกกันอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ทั้งสองประเทศเนี่ยปิดประเทศ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้วงการรักทางไกลนะคะ เพราะว่า ตัวจูนเองเนี่ยเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะติดแฟน พูดง่ายๆว่าต่อให้เป็นคนไทยก็เถอะอยู่ประเทศไทยอ่ะคือหนึ่งอาทิตย์ไม่เจอกันเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันเศร้ามันเหงาอ่ะเราอยากเจอเขาเราอยากอยู่กับเขาตลอดเวลา จนมาวันนี้อะค่ะ ก็ได้มาเจอกับเหตุการณ์นี้โดยตรงด้วยตัวเองเลยสองปีที่ผ่านมานะคะ ถามว่าเฮ้ยผ่านมาได้ยังไง ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ อาจจะด้วยอายุเนาะก็ขออนุญาตไม่บอกว่าอายุเท่าไหร่ ถ้าอยากรู้ก็ลองเดากันดูนะคะ คืออาจจะด้วยอายุที่แบบค่อนข้างจะเยอะแล้วนิดนึง มันก็เลยทำให้ความคิดของเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ประกอบกับหน้าที่การงาน เราก็ทำงานเขาก็ทำงานเนาะ จริงๆเขาก็อายุเยอะเหมือนกันนะคะ คือต่างฝ่ายต่างก็อายุเยอะอะค่ะ เรื่องพวกนี้ก็เลยอาจจะอาจจะทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยก้าวผ่านมันไปได้แบบที่ไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรมากนัก ถามว่าจริงๆแล้วมีปัญหาไหม ต้องบอกว่าขอบคุณงามๆ คนที่พัฒนาเทคโนโลยีวิดีโอคอลขึ้นมาค่ะ มันทำให้เราเนี่ยวิดีโอคอลเจอกันทุกวันได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่วิดีโอคอลคุยกันเนี่ยเราก็ทำแค่วันละครั้งเท่านั้นเอง นอกนั้นก็แค่แชทคุยกันเฉยๆ ช่วงแรกๆเนี่ยก็เหมือนจะโอเคค่ะ โอเคตรงที่ว่าอืมก็เดี๋ยวก็คงได้เจอกันมั้ง คือในใจเนี่ยเราก็คิดว่าปิดประเทศเดี๋ยวก็คงแป๊บๆเขาคงไม่นานหรอก ครึ่งปีผ่านไปปีนึงผ่านไปเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันปิดประเทศนานจังว่าฝั่งนั้นก็ไม่เปิดฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบกด เข้าประเทศออกประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ทางเขาเองก็ไม่แน่ใจ จะบินออกมาก็ไม่กล้า คือตัวจูนเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่มีชื่อว่ากลุ่มคนมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ทุกๆวันเนี่ยก็จะมีการอัปเดตว่า เราเลิกกับแฟนแล้วนะ เพราะว่าเราไกลกัน เพราะเขามีคนอื่น เพราะว่าทุกวันเนี่ยกอดไม่ได้ เอื้อมมือจับไม่ถึง ได้แต่เห็นในวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ย เราก็นอยอ่ะ คือก็นอยแบบพออ่านปุ๊บก็กลัวมากว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองหรือเปล่า ตรงนี้แหละ ตรงจุดนี้แหละที่บอกว่ามันก็มีปัญหาอยู่บ้าง ก็คือเราเป็นฝ่ายที่นอยเองอะค่ะ บางครั้งก็พอไปอ่านมาปุ๊บ ก็ไปงอแงกับเขาอะก็แบบเนี่ยนี่ข้านดูสิ วันนี้ก็มีคนเลิกกันอีกแล้วนะ คือด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะกอดแฟนก็กอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากจะกินข้าวก็ต้องมานั่งกินข้าวคนเดียว หรือแบบเปิดกล้องวิดีโอคอลแล้วก็นั่งกินข้าวคุยกัน คือ คือมันไม่ใช่ชีวิตมันไม่ใช่ ก็เลยไปหาคนอื่นที่สามารถสัมผัสได้เข้าใกล้ได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า จริงก็มีน้อยบ้างนะคะ ประมาณเดือนละครั้งสองเดือนครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าด้วยหน้าที่การงาน พอเราแบบมีงานต้องทำมีนู่นมีนี่ทำมากๆเข้าเนี่ย เราก็เออพอไปทำงานทำให้ตัวเองยุ่ง มันก็เลยอืมไม่เป็นไร มันก็เลยผ่านมาได้แบบที่ว่าวันนี้ฉันยุ่งฉันเหนื่อยเหลือเกิน บางวันเนี่ยแม้แต่วิดีโอคอลก็ยังแบบ สองนาทีจบ หรือแค่แบบก่อนนอนบอกฝันดีแค่นี้ก็จบแล้ว ซึ่งทางฝั่งเขาเองเนี่ยด้วยความที่อายุก็เยอะกว่าจูนมากเลยเหมือนกัน เรื่องงอแงเนี่ยฝั่งเขาเนี่ยไม่มีเลย ต้องบอกว่าไม่มีเลยจนบางครั้งเนี่ยเราเองถึงกับแบบ ต้องถามเขาเลยว่าเฮ้ยนี่รักกันจริงเปล่า คือทำไมไม่รู้สึกแบบอยากจะเจอแบบอยากจะรีบๆอยากจะงอแงให้เราเห็นบ้างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบแล้วจะให้งอแงทำไมคือถ้ามาได้ก็มาแล้ว แต่ตอนนี้มันปิดประเทศไงมาไม่ได้งอแงไปก็ไม่มีประโยชน์อ่ะกลายเป็นเราผิดซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีพองอแงพอทะเลาะกันปุ๊บอ้าวกลายเป็นเราผิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออเลิกงอแงก็ได้วะก็เลยผ่านมาได้เนาะจนกระทั่งแบบสองปีละพอสองปีปุ๊บอันนี้เริ่มนอยหนักก็แบบเออถ้าไม่มาเนี่ยก็ไม่ต้องมาอีกเลยก็ได้นะคือมีความโมโหอ่ะคือมันนานมากแล้วอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอายุก็เยอะไงจะแต่งมาสรุปนางก็เออก็ไปดูกฎต่างๆว่าเออตอนนี้เป็นยังไงเข้าประเทศไทยเป็นยังไงพอซื้อตั๋วมาจริงๆมาตั้งแต่มกราหกห้าต้นปีนี้ค่ะเนาะวันนี้ก็สิงหาแล้วก็มาประมาณแปดเดือนได้แล้วนางมาในวีซ่าที่เรียกว่า stv visa ค่ะก็ย่อมาจาก Special Tourist Visa ตัวนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าวีซ่าเนี้ยค่ะ Special สมชื่อจริงๆ Special ตั้งแต่ประกันเนาะ คือมัน special ทุกอย่างที่ทำให้เรายุ่งยากไม่ได้มีอะไรดีเลยมันมีดีอย่างเดียวก็คือทำให้ชาวต่างชาตินะคะอยู่ประเทศไทยได้นานน่าจะประมาณสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบวันประมาณนั้นอันนี้ไม่ชัวร์นะคะคือจำไม่ได้จริงๆเนาะก็ พอเข้ามาด้วยวีซ่าตัวนี้เนี่ยเรื่องราวความยุ่งยากหลากหลายก็เกิดขึ้น อย่างที่บอกว่าเออห่างหายจากการทำคลิปไปนานก็ด้วยเรื่องพวกนี้ด้วย วีซ่าตัวนี้เนี่ยก็ยังต้องไปยื่นขออยู่ต่อทุกๆ เก้าสิบ วัน การที่จะไปยื่นขออยู่ต่อทุก เก้าสิบ วันคุณก็ต้องเตรียมเอกสารวุ่นวายที่สุดเลยก็คือเรื่องของประกันค่ะ คือตอนแรกเนี่ยรัฐบาลไทยประกาศว่าต่างชาติเข้าไทยต้องมีประกัน หนึ่งแสน เหรียญ ครั้งแรกที่เข้ามามกราเนี่ยเขาก็ไปซื้อประกัน หนึ่งแสน เหรียญเอาไว้ พอซื้อก็เข้ามาได้ แล้วพอช่วงจังหวะที่ไปยื่นขออยู่ต่อค่ะ ไปยื่นขออยู่ต่ออีกรอบเนี่ย มันเป็นจังหวะที่รัฐบาลไทยเนี่ยประกาศว่าโอเค ตอนนี้ถ้าต่างชาติอยากจะเข้าเมืองไทยก็ไม่ต้องซื้อแสนเหรียญแล้วนะ ซื้อ ห้าหมื่น ก็พอ อ้าว นี่ก็ดีใจสิ เพราะซื้อ ห้าหมื่น มันถูกกว่าไง ก็ไปซื้อ ห้าหมื่น เหรียญ แล้วก็ไปยื่นขออยู่ต่อที่ตม.ค่ะ ปรากฏว่าตม.ไม่ให้ ตม.บอกว่า เอส ที วี เนาะ กดครั้งแรกบอกว่ายังไงก็ต้องยึดตามแบบนั้นค่ะ อันที่เขาประกาศว่าเปลี่ยนเนี่ยคือให้วีซ่าประเภทอื่น โอ้โห คือมันแบบทุกคน คือมันก็ไม่ใช่ไง ก็เลยต้องไปแบบซื้อประกันใหม่ อย่างที่บอกเห็นไหมคะ special จริงๆเนาะ ก็ต้องไปซื้อประกันแสนเหรียญเหมือนเดิมอีกนะคะ ไม่ได้มายื่นขออยู่ต่อ แล้วก็อีกอันนึงที่ประหลาดมากๆเลยนะคะ ตอนที่ไปยื่นขออยู่ต่อเนี่ยก็คือเรื่องของใบตรวจโควิดค่ะทุกคน ใบตรวจโควิดเนี่ยคือเขาต้องการใบแรกที่เข้ามาประเทศไทยตั้งแต่วันแรก คือนางเนี่ยเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่วันที่ แปด มกรานะคะ ตรวจโควิดไปแล้ว ใบนั้นเนี่ยจริงๆมันมีอายุแค่ เจ็ด วันเอง บางที่ ห้า วันด้วยซ้ำนะคะ นี่ไปยื่นขออยู่ต่อ สอง รอบ ทางตม.ก็ยังต้องการใบนั้นอยู่ค่ะ ซึ่งอีนี่ก็ทำหายไง พอทำหายก็โทรไปหาโรงพยาบาลบอกว่าเออต้องการของคนไข้คนนี้ชื่อนี้นะ โรงพยาบาลก็บอกว่าจะเอาไปทำอะไรคะ มันหมดอายุไปตั้งแต่ ห้า วันแรกแล้วนะคะ นี่ก็เลยแบบ ก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ตม.เขาต้องการ โรงพยาบาลก็เลยต้องส่งให้ ก็ต้องไปหา คือเป็นวันที่แบบ กะว่าไปยื่นขออยู่ต่อด้วยเอกสารเหล่านี้ แต่มันกลายเป็นว่า เฮ้ย มัน special จริงๆอะ โอเค เราไม่พูดเยอะเกี่ยวกับตม.นะคะ เพราะว่ากลัวช่องปลิวค่ะ มาพูดถึงเรื่องของการจดทะเบียนสมรสกันดีกว่าค่ะ จดทะเบียนสมรสเนี่ย ตอนแรกเนี่ยตั้งใจเลยค่ะว่าอยากจะมาจดที่จีนมาก เพราะว่าไปดูเล่มทะเบียนสมรสของจีนกันค่ะ น่ารักใช่ไหม คือในใจก็มีความแบบอุ๊ยอยากน่ารักกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ย ประกอบกับตัวเองเนี่ยเคยดูซีรีส์จีนไง แล้วซีรีส์จีนเนี่ยบางทีก็มีแบบเออเอาเล่มทะเบียนสมรสให้เราได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักจังเลย แล้วก็อยากได้แบบนี้เนาะ ก็มีความตั้งใจเลยว่าเออก็บอกนางแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะบินไปจดทะเบียนสมรสกันที่นู่นเนาะ แล้วเตรียมตัวเวลาพร้อม แต่ด้านมาเจอเรื่องของโควิดค่ะ พอเจอโควิดประเทศจีนปิดประเทศ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงแรกๆก็คือ ไม่ว่าจะวีซ่าอะไรก็ตามแต่ประเทศจีนก็ไม่ให้ไม่ให้ชาวต่างชาติเข้าประเทศเลย นอกจากคนที่เป็นคนจีนจริงๆเท่านั้นถึงจะเข้าได้ ซึ่งก็ยาก ตัวเขาเองก็ยากเหมือนกันด้วยอะค่ะ บินออกก็ยากเข้าก็ยาก จนกระทั่งเขาเริ่มผ่อนปลนเนาะ จำเวลาที่แน่นอนไม่ได้ว่าเริ่มผ่อนปรนเมื่อไหร่ แต่ว่าพอเขาเริ่มผ่อนปรนปุ๊บ ก็มีวีซ่าแค่ไม่กี่วีซ่าที่เขาอนุญาตนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นไปตามนั้นอยู่ อันที่หนึ่งก็คือวีซ่าทำงานค่ะ อันนี้เข้าได้นะคะ แต่ต้องมีการตอบรับเข้าทำงานจากจากจากบริษัทที่ประเทศจีนมาก่อนถึงจะไปได้ อันที่สองก็คือวีซ่าเยี่ยมญาติค่ะ แต่คุณต้องมีเหตุผลเพียงพอว่าจะไปเยี่ยมญาติเพราะอะไร ขึ้นอยู่กับพิจารณาดุลพินิจของสถานทูตด้วย แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นวีซ่าติดตามคู่สมรส นี่ก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่นางต้องบินมาค่ะ เพื่อที่จะมาจดทะเบียนสมรสกับจูนที่นี่ แล้วก็พาจูนกลับไป เพราะถ้าจูนเนี่ยไม่มีวีซ่าตัวนี้ยังไงก็เข้าประเทศจีนไม่ได้ ซึ่งตอนนี้กฎระเบียบก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ ณ ปัจจุบันตอนนี้เลยค่ะจริงๆเนี่ยณวันนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่าทางประเทศจีนเนี่ยกำลังจะให้วีซ่านักเรียนต่างชาติได้กลับเข้าไปเรียนในประเทศจีนแล้ว ก็อาจจะต้องรอดูกันอีกทีว่าเขาจะผ่อนปลนแค่ไหนอนุญาตแค่ไหน แต่หลักๆ แล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกมีแค่สามวีซ่าเท่านั้น วีซ่าทำงาน วีซ่าเยี่ยมญาติ แล้วก็วีซ่าติดตามคู่สมรสค่ะ ในส่วนของการจดทะเบียนสมรสกับคนจีน ต้องขอบอกกันเลยว่าใช้บริการเอเจนซี่ค่ะ ไม่ได้ทำเองเลยนะคะ เราใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ ไม่ได้ว่ามีเงินเหลืออะไรเลยนะคะ สารภาพว่าไม่มีเวลา พอไปอ่านดูขั้นตอนการต้องขอเอกสารการรับรองเอกสารต่างๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราต้องทำงานไปด้วย แล้วก็ต้องไปวิ่งขอเอกสารด้วยเนี่ยคือไม่มีเวลาจริงๆ ก็เลยใช้บริการเอเจนซี่นะคะ ซึ่งเขาก็น่ารักมากช่วยเราทุกอย่างเลย การจดทะเบียนสมรสกับคนจีนนะคะ ถ้าจะให้เขาบินมาจดกับเราที่เมืองไทยนะคะ เอกสารหลักๆที่เขาต้องเอามาเลยนั่นก็คือใบรับรองโสดค่ะ เขาต้องไปขอจากประเทศเขามา เข้ามาถึงประเทศไทยก็ต้องเอาเอกสารนั้นไปแปล แล้วก็ไปรับรอง ก็จะมีการตีตรากระทรวงอะไรต่างๆ ในส่วนนี้แหละที่จูนเนี่ยจ้างให้เอเจนซี่ช่วยทำ ในทางกลับกัน ถ้าเป็นฝ่ายเรานะคะ บินไปจดทะเบียนกับเขาที่ประเทศจีน ฝั่งของจูนเองนี่แหละก็จะต้องเป็นฝั่งที่ไปขอใบรับรองโสดจากสถานทูตของจูนเองนะคะ พอขอเสร็จบินไปถึงจีนปุ๊บก็ต้องเอาไปแปลไปตีตารับรองผ่านสถานทูตที่นั่น ก็จะเป็น เขาเรียกว่าขั้นตอนเดียวกัน เพียงแต่ว่าสลับประเทศกันเท่านั้นเองค่ะ ก็สารภาพว่ารู้แค่นี้ <laughs> แล้วก็พอได้ใบรับรองโสดอะไรมาปุ๊บนะคะเอเจนซี่ก็จะพาเราไปจดทะเบียนสมรสที่เขตค่ะ ก็ต้องดูว่าทางเอเจนซี่เนี่ยสามารถดีลกับเขตไหนได้ ข้อดีส่วนหนึ่งอันนี้ก็ไม่ได้อวยว่าเออแบบทุกคนจะต้องใช้บริการเอเจนซี่กันทุกคนนะ บางคนเนี่ยคล่องหน่อยเนี่ยก็สามารถทำเองได้ แค่แบบตัวเองเนี่ยได้มีประสบการณ์ตรงนี้มาก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่โควิดไง แต่ละเขตเนี่ยบางที่เขาก็มีการจำกัดจำนวนของการจดทะเบียน เราก็เลยให้เอเจนซี่ช่วยจัดการให้ เขาก็นัดเขตให้ เราก็แค่ไปตามนัดวันนั้นเท่านั้นเอง แล้วก็ไปนั่งรอ นอกนั้นคนของเอเจนซี่อะค่ะ ก็จะช่วยเราทำเอกสารนู่นนั่นทุกอย่าง พอได้เอกสารของเราไป ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการทำวีซ่าค่ะ ก็ต่อเนื่องกันไปนะคะ ทางเอเจนซี่เขาก็จะเอาใบทะเบียนสมรสของเราเนี่ยไปทำการแปลไปทำการรับรองต่างๆ เพื่อที่จะไปยื่นขอวีซ่า จนวันนี้ได้วีซ่ามาแล้วค่ะ เย้ แล้วก็ตอนนี้เตรียมตัวบินนะคะ ก็กันยายนเดือนหน้านี้ค่ะ ก็จะบินเข้าประเทศจีนแล้ว ตั๋วที่ได้มาเป็นตั๋วที่บินไปลงกวางเจากวางโจว ซึ่งจริงๆเนี่ยเมืองที่ต้องไปเนี่ยก็คือเฉิงตูค่ะ แต่ว่าตอนที่จองตั๋วค่ะ มันไม่มีเที่ยวบินลงเฉิงตูจริงๆ ก็เลยต้องบินไปลงกวางเจาก่อน ซึ่งทุกอย่างอ่ะดูเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสายการบินของประเทศจีนตอนนี้เนี่ย requirement ของเขาก็คือก่อนบินคุณต้องไปกักตัวค่ะทุกคนต้องไปกักตัวตามโรงแรมที่เขากำหนด
Uh-oh.
อาจจะ ห้า วันหรือ เจ็ด วันนี้ต้องดูกฎอีกทีหนึ่งนะคะ กักตัวก่อนบินค่ะทุกคน กักตัวเสร็จแล้วปุ๊บ ขึ้นบิน บินเสร็จไปถึงกวางเจาก็ต้องกักตัวนะคะ กักตัวเสร็จแล้วปุ๊บ เข้าเฉิงตูก็ต้องกักตัวอีก พูดง่ายๆว่าเดือนหน้าเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นเดือนแห่งการกักตัวโดยแท้จริงเลยอะค่ะ
我太难了。
นี่ยังไม่นับรวมถึงเรื่องของการต้องตรวจโควิดด้วยนะคะก่อนบินต้องตรวจภายในกี่ชั่วโมง พอไปถึงต้องตรวจอีกอะไรอีกเนี่ยค่ะ คือเตรียมทำใจเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆมาประมาณ สอง เดือนแล้วอะค่ะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะทำคลิปรีวิวอีกครั้งหนึ่งวันที่บินนะคะว่าก่อนบินเนี่ยเรากักตัวแล้วเป็นยังไง บินไปถึงแล้วกักตัวต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันว่าเออช่วงระยะโควิด ช่วงที่เขายังปิดประเทศอยู่แบบนี้เนี่ยสถานการณ์มันเป็นยังไงอะไรแบบไหน ยังไงก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ใจเจียนค่ะ